Hello everybody, welcome to English Level Up.
English Level
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง
และน้อง ๆ ที่น่ารักทุกคน พบกับรายการ English Level Up
English Level Up ครูพี่แนท
ครูพี่นุ่น
มาเติมพลังอังกฤษให้กับน้อง ๆ ทุกๆคนแล้วค่ะ
น้อง ๆ คะ เมื่อพูดถึงคำว่าแตกต่างนะคะ ในภาษาอังกฤษ น้อง ๆ ก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ กับคำว่า different ใช่ไหมคะ และน้อง ๆ ก็คงจะสับสนใช่ไหมคะ ว่าเมื่อไหร่เราจะใช้คำว่า differ difference different แล้วก็ differently
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ถ้าน้องๆเข้าใจหน้าที่ของคำหรือที่เราเรียกกันว่า parts of speech นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นนะคะ ก็จะมาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆนะคะ ในเรื่องของคำว่า differ difference different differently
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น ก็จะชวนน้องๆไปพบกับรายการ Chris Jobs ค่ะ
Chris Jobs
และน้องๆก็อย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะเจอคำเหล่านี้ในประโยคไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
Oh, <laughs> welcome to our dealership.
Hello.
<laughs> How can I help you?
No, I'm just checking her out. Okay.
Okay, <laughs> sir.
Uh-huh.
This is a car dealership, not a hotel. <laughs>
What?
What?
Uh-huh.
วัด พี่คริสคะเขาจะไปวัดไหนเหรอคะ
What?
ฮะเอาพี่คริสจะไปวัดอีกคนนึงเหรอคะ
ใช่
อ้าว
จะไปไหว้พระปะโทเขาวัดเนี่ยก็คืออะไรนะ เขาเนี่ยไม่เข้าใจว่าเธอเนี่ยทำไมถึงยังไม่เข้าใจอีก คือคำว่า check out เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมาจาก check in กับ check out คือไม่ว่าจะเป็น check in สถานที่ลงในโซเชียลมีเดียหรือ check in กับ check out โรงแรมนะครับคุณผู้ชมแต่คำว่า check out นอกจากจะแปลว่าลงชื่อออก ยังสามารถจะแปลได้ว่ากำลังตรวจสอบหรือลองดูอะไรเป็นพิเศษนั่นเองครับ กุ๊กจ๋าเขาบอก I'm checking her out
พี่คริสคะทำไมเขาใช้คำว่า her เหรอคะแถวนี้มีผู้หญิงด้วยเหรอคะ
อ่ะ ก็มีเธออยู่คนเดียวนั่นแหละ
อุ้ยเขาจะมาเช็คหนูเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่
อ้าว
คือที่จริงแล้วนะฝรั่งเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยหลายๆครั้งเขาจะเปรียบเทียบรถยนต์สวยๆ เหมือนกับผู้หญิงสวยๆหนึ่งคนนั่นเองเขาก็เลยบอก
อ๋อ
I'm checking her out คือพี่เนี่ยกำลังตรวจสอบว่าน้องคนนี้สวยงามขนาดไหนเข้าใจปะ
อ๋อ
This is a really posh car. Yeah.
No.
Yeah.
No.
Yeah, I think so.
No, sir. It is not.
I think it is a really posh car.
No, sir. It's not a Porsche. It's a different brand.
No, no, no. I mean, it's a fancy car.
อ่า
Oh, yes.
Yeah.
You can go to fancy party by this car.
เออกุ๊ก
ค่ะ
ดูหน้าต่างชาติที่เขามาซื้อรถกับเธอสิ
หน้าเขาก็หล่อดีนะคะ
ไม่ใช่เขางงอะสิ
อ้าว งงอะไรอะคะ
งงกับสิ่งที่เธอกำลังเข้าใจผิดนี่แหละ คุณผู้ชมครับคำว่า posh หรือคำว่า fancy ที่ลูกค้าชาวต่างชาติพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นสองคำของคำว่า luxurious luxurious ที่มาจากคำว่า luxury นะฮะ luxury ก็แปลว่าหรูหรานั่นเองครับ posh เนี่ยเมียเดวิดเบคแฮมเนี่ยนะครับ นางชื่อ Posh Spice ไปลองดูได้นั่นเองครับ <laughs> ส่วน fancy ก็ไม่ใช่ต้องแบบไปงาน fancy อย่างเดียวนะครับ น้องกุ๊กจ๋าก็หมายถึงรถคันนี้มันหรูน่าซื้อเหลือเกิน
Okay, sir. This a posh car and fast car.
Okay. Oh, all right. So how many horsepower does it have?
Huh?
How fast does it go from 0 to 100?
Huh?
How big is the engine?
Huh?
อันนี้คือจะหาอีกนานไหมครับ
หาไม่นานหรอกค่ะ เฮ้ย
เฮ้
เดี๋ยวก่อน ฝรั่งเขาพูดอะไรของเขาอะคะคะ
กุ๊ก เขาเนี่ยถามเกี่ยวกับเครื่องยนต์ชุดใหญ่ไงเขาถามว่า how many horsepower does it have มีแรงม้ากี่ตัว 2 คือ how fast is it from 0 to 100 คือมันเร็วแค่ไหนจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 3 ก็ถามว่า
ค่ะ
how big is the engine คือเครื่องยนต์เนี่ยมันใหญ่แค่ไหนคือกี่ซีซีตอบสิ
อ๋อ <laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับเวลาเราจะขายของหรือทำงานกับชาวต่างชาติหรือชาวไทยหรือชาวโลกก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ควรจะต้องมี 4 อนะฮะ image ดี อัธยาศัยดี อังกฤษก็ดี แล้วก็ต้ององค์ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราขายดีด้วยครับน้องกุ๊กเอาเป็นว่าพี่ว่าเขาถามถึงเครื่องยนต์แบบนี้
ค่ะ
เราเปิดกระโปรงให้เขาดูดีกว่าจ้า
ได้ค่ะ
แฮ
จะให้หนูเปิดกระโปรงให้เขาดูเลยเหรอคะ
กระโปรงรถสิจ้าไม่ใช่กระโปรงเธอ
อ๋อตกใจหมดเลย
โอ้
โอเคค่ะ
บอกเขาเป็นภาษาอังกฤษนะ โอเค
ได้ค่ะ โอเค sir I will open skirt for you.
I don't think that's such a good idea.
Oh, it's good idea.
กุ๊ก
ค่ะ
ที่เธอพูดนะคือเธอจะเปิดกระโปรงเธอให้เขาดู
อะไร อ้าวเหรอหนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
แฮ
หนูจะเปิดกระโปรงรถยนต์ให้เขาดู
skirt นี่คือกระโปรง ส่วน dress คือชุดแสก แต่ถ้ากระโปรงหน้าของรถยนต์เนี่ยมันมีสองคำ ถ้าไปสายอเมริกาคือ hood แต่ถ้าไปสาย UK อังกฤษคือ bonnet เอาไหน
เอาสองอันเลย
อันเดียวสิเลือกเอา
อันเดียวอันเดียว
เอา hood หรือ bonnet
Hood.
บอกสิ I will open the hood for you
Sorry, sir.
Uh-huh.
I will open the hood for you.
Oh, yeah, okay. That's a better idea. <laughs>
<laughs> โอเค
Yeah.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ Chris Jobs น้องๆ เจอคำว่า differ difference different แล้วก็ differently กันไหมคะ
ครูพี่แนทเจอนะคะอยู่ในประโยคที่บอกว่า it's a different brand มันเป็นคนละยี่ห้อกัน น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า different เป็น adjective แปลว่าแตกต่างค่ะ
มาดู part of speech ของแต่ละตัวกันค่ะน้องๆ ตัวแรกนะคะคือคำว่า differ เป็น verb นั่นเองค่ะ แปลว่าแตกต่าง ยกตัวอย่างเช่น Your approach differs from mine แปลว่าแนวทางของเธอแตกต่างจากของฉัน น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า differ นะคะ เป็น verb ค่ะ แปลว่าแตกต่าง
ส่วนคำว่า difference เป็นคำนามแปลว่าความแตกต่างค่ะ ให้น้องๆลองสังเกตดูนะคะ ถ้ามี suffix ลงท้ายด้วย ence ส่วนใหญ่แล้วนะคะคำคำนั้นจะเป็นคำนามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น There is no difference between the two cars. ไม่มีความแตกต่างระหว่างรถสองคันนี้ น้องๆเห็นไหมคะคำว่า different เป็นคำนามแปลว่าความแตกต่างค่ะ
คำว่า different เป็น adjective ค่ะน้องๆ แปลว่าแตกต่าง น้องๆ เห็นไหมคะ ลงท้าย suffix ent นะคะ มักจะใช้เป็น adjective นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น My ideas are different from his แปลว่าความคิดของฉันนะคะ แตกต่างจากของเขา น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า different ในที่นี้ลงท้ายด้วย ent เป็น adjective ค่ะ แปลว่าแตกต่าง
คำต่อมานะคะคำว่า differently เป็น adverb ค่ะ แปลว่าแตกต่างหรืออย่างแตกต่างค่ะ น้องๆ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าเรามี suffix อยู่ตรงข้างท้ายเนี่ย ลงท้ายด้วย ly คำคำนั้นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็น adverb ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Boys and girls may behave differently. เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ อาจจะประพฤติตัวที่แตกต่างกันค่ะ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า differently เป็น adverb นะคะ แปลว่าแตกต่างหรืออย่างแตกต่างค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น จะชวนน้องๆไปพบกับรายการ English Breakfast
English Breakfast และน้องๆ อย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าจะเจอคำว่า differ, difference, different, differently กันอยู่ที่ประโยคตรงไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขออันุญาตเรียกว่าดรจีตามชื่อเล่นนะครับ
บ
โอ้นี่ผู้ชำนาญการได้ทุกอย่างเกี่ยวกับออร์แกนิกเลยนี่ So what got you interested in nutrition?
เอออะไรทำให้ดรจีหันมาสนใจด้านโภชนาการครับ
I want to be more healthy and have more energy for my friend, my family, and my patients.
ก็เพื่อสุขภาพของตัวเอง
ของครอบครัว
ของเพื่อนๆสำคัญมากเลย
แล้วก็ของคนไข้
แต่ว่าเหมือนกับว่าได้ชื่อว่าอาหารออร์แกนิกมันออกแนวแบบน่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึงป่ะ
นะ Why do healthy foods always seem so boring?
No, not boring at all. I can cook all year different dish.
โอ้ไม่น่าเบื่อนะ
เออขนาดดรจีเองยังทำได้เลย365วัน365แบบ
ไม่ซ้ำเลยอร่อยได้อีกต่างหากใช่ไหมและยี่มีอาหารแบบไหนที่เราควรต้องหลีกเลี่ยงไหมฮะต้องระวังเป็นพิเศษไหมดร
เออ What are some foods to avoid?
อาหารปิ้งย่าง
Grilled.
Sometimes it's so burn you can get cancer. And some vegetable you buy on the market have a lot of chemical. I want you pay attention to know how to clean. Why Every person in this market love organic because organic don't have chemical at all.
คือไอ้พวกปิ้งย่างเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยมันมีไอ้พวกสารดำๆเนี่ยพวกระวังมะเร็งเหอะนะ
อ่าใช่ ส่วนพวกผักหญ้าอะไรที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ย
ถูกต้อง
มันก็มียาฆ่าแมลงเราก็ต้องทำความสะอาดมันให้เป็น
ล้างให้เป็นนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่เนี่ยเขาถึงชอบของออร์แกนิกเพราะมันสะอาดกว่า
อ่า
อันนี้อย่าพูดว่ามันเพลงเลยดรจีพาเราทัวร์ตลาดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดี
โอเค
Dr. G took Cookie and I on a trip around the market. She showed us stalls full of homegrown vegetables and salads, all preservative free.
ดร.จีพาเราไปชมฟาร์มผักออร์แกนิกจากโคราช
This is organic vegetable.
Okay.
ขายดีไหมคะ ค่ะ
Okay, that's nice.
อ๋อค่ะ
อีกร้านมีทั้งผักและน้ำสลัดทำเอง สินค้าทุกอย่างไม่ใส่สารกันบูด Shelf Age สั้นกว่า แต่ก็ใช้วิธีถนอมอาหารแบบธรรมชาติแทน
Although this means they don't have such a long shelf life, there are some natural methods to help the food stay fresh longer. And this market has certainly grabbed the attention of foreigners living in Bangkok, both customers and small-scale traders.
ลูกค้า 70-80% เป็นชาวต่างชาติ นอกจากนี้ SME ก็มีชาวต่างชาติด้วย
One such person who is interested in the natural, healthy lifestyle is an old friend of EB, Richard.
ว่าแล้วก็เจอร้านนี้เลย ปรากฏว่าเป็นร้านของคุณริชาร์ด Body Painter ที่เป็นขาประจำของ EB และสิ่งที่เขานำมาวางขายก็คือ Superfood ครับ
All right, so what's up for grabs, Richard?
We have chosen very specific nutritional items that are like medicine.
เขาคัดเอาแต่ของที่โดดเด่นด้านโภชนาการ จนเกือบจะเป็นยามาวางขายครับ เช่นทาฮินี่ขวดนี้ไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นแหล่งโอเมก้า 6 และ 3 ชั้นเยี่ยมอีกด้วย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของ inflammation หรือการอักเสบของอวัยวะได้ดี
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ จากรายการ English Breakfast นะคะ น้องๆ เจอคำว่า differ difference different differently กันหรือเปล่าเอ่ย
ครูพี่แนทเจอนะคะอยู่ในประโยคที่บอกว่า I can cook all year different dishes. ฉันสามารถทำเมนูอาหารที่แตกต่างกันออกไปได้ทั้งปีเลยค่ะ
น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า different ในที่นี้นะคะ ลงท้ายด้วย ent เป็น adjective ค่ะ แปลว่าแตกต่าง เรามาทวนกันก่อนเล่นเกมนะคะน้องๆ differ เป็น verb ค่ะ แปลว่าแตกต่าง difference ลงท้ายด้วย ence เป็นคำนามค่ะน้องๆ แปลว่าความแตกต่าง different ลงท้ายด้วย ent เป็น adjective ค่ะน้องๆ แปลว่าแตกต่าง differently ลงท้ายด้วย ly เป็น adverb ค่ะน้องๆ แปลว่าแตกต่าง หรืออย่างแตกต่างนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าน้องๆเข้าใจกันแล้วนะคะ เราลองมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ ถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่าความคิดเห็นของเธอเนี่ยแตกต่างจากของฉัน เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะ Your opinion from mine ใช้อะไรดีคะน้องๆ ระหว่าง differs กับ different ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ น้องๆต้องใช้ differs นั่นเองค่ะ Your opinion differs from mine ความคิดเห็นของเธอแตกต่างจากของฉัน น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า differ นะคะ ในที่นี้เป็น verb ค่ะ แปลว่าแตกต่าง
พวกเราแตกต่างกันเกินไป We are too ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง differ หรือ different ติ๊กตอกติ๊กตอกใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ใช้ different นั่นเองค่ะ We are too different พวกเราแตกต่างกันเกินไป น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า different ลงท้ายด้วย ent นะคะ เป็น adjective ค่ะ แปลว่าแตกต่าง
แล้วถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่า ฉันไม่เห็นความแตกต่างระหว่างภาพสองภาพนี้ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะน้องๆ I can't see any between these two pictures ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง difference กับ differently ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตัก ถูกต้องนะคะ น้องๆต้องใช้คำว่า difference นั่นเองค่ะ I can't see any difference between these two pictures ฉันไม่เห็นความแตกต่างระหว่างภาพสองภาพนี้ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า difference นะคะ ที่ลงท้ายด้วย ence เป็นคำนามแปลว่าความแตกต่างค่ะ
แล้วถ้าครูพี่นุ่นต้องการจะพูดว่า พวกเราต้องการทำสิ่งที่แตกต่าง ภาษาอังกฤษจะพูดว่า we want to do things ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง different กับ differently ติ๊กตักติ๊กตักใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ใช้ differently นั่นเองค่ะ We want to do things differently แปลว่าพวกเราต้องการทำสิ่งที่แตกต่าง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า differently นะคะ ลงท้ายด้วย ly ค่ะ เป็น adverb แปลว่าแตกต่าง หรืออย่างแตกต่างนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าน้องๆเข้าใจแล้วนะคะ ต่อไปเชิญพบกับช่วง Better to Know
Better to know เอาละค่ะน้องๆ ช่วง Better to know ในวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่น ก็จะมาเติมพลังอังกฤษให้กับน้องๆนะคะ ในเรื่องของการถามสภาพอากาศนั่นเองค่ะ
พร้อมกับทำข้อสอบ O-Net กันค่ะ
น้องๆ คะ ถ้าน้องๆ อยากจะถามสภาพอากาศกับคนอื่นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องๆ ก็สามารถถามไปได้เลยค่ะว่า What's the weather like หรือ How's the weather แปลว่าสภาพอากาศเป็นอย่างไร
และคำตอบที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศนะคะ เราสามารถตอบได้ดังนี้ค่ะ It's hot ร้อน It's cold หนาว It's warm อบอุ่น It's sunny แดดจัด It's rainy ฝนตกค่ะ
ถ้าจำได้แล้วเรามาทำข้อสอบ O-Net กันค่ะน้องๆ ข้อสอบ O-Net ของวันนี้นะคะ เป็นข้อสอบ O-Net วิชาภาษาอังกฤษค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2560 ค่ะ ไปทำไปพร้อมๆกันเลย Choose the correct answer to complete the conversations. จงเลือกคำตอบที่เหมาะสมที่สุดมาเติมลงในบทสนทนา น้องๆ คะ สถานการณ์นี้เป็นบทสนทนาของโรบินและเฮนรี่กำลังคุยกันค่ะ จากโจทย์น้องๆ มาช่วยกันคิดนะคะ ว่าโรบินควรจะถามว่าอะไร โดยดูจากคำตอบของเฮนรี่ค่ะ เฮนรี่ตอบว่า It's sunny แดดจัด ทีนี้มาดู choice แต่ละข้อกันค่ะ ข้อที่ 1 What is the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไร ข้อที่ 2 What is like the weather? อันนี้ผิดแกรมมานะคะ ถ้าจะให้ถูกต้องจะต้องแก้เป็น What is the weather like? ที่แปลว่า สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 Do you like the weather? คุณชอบสภาพอากาศไหม ข้อที่ 4 Does the weather like you? สภาพอากาศชอบคุณไหม ตอบอะไรดีคะน้องๆ ติ๊กตักติ๊กตักใช่แล้วค่ะ ง่ายมากๆเลย ต้องตอบข้อที่ 1 ค่ะ เพราะคำตอบที่เฮนรี่ตอบมาว่า It's sunny แดดจัด ก็ควรจะเป็นคำตอบของคำถามที่ว่า What is the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ข้อสอบ O-Net ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นเราจะชวนน้องๆ ไปพบกับรายการดูให้รู้ค่ะ
วันนี้จะมีเรื่องน่ารู้อะไร ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
รูปร่างดำๆนะฮะรูปร่างดำๆนะฮะแต่ว่านะฮะมีพลังงานสูงมากๆครับก็บอกว่านะฮะว่าการที่จะนะฮะทำเป็นไบโอโคกนี่นะฮะได้นะครับ ก็จะต้องมีแรงดันครับแรงดันประมาณหนึ่งแล้วก็ความชื้นนะฮะความชื้นแรงดันแล้วก็อุณหภูมิครับ
รู้จักไหมคะคุณผู้ชมไบโอโคกถ้าให้แปลเป็นไทยสิ่งนี้ก็คือ
これなんですね。ああ、はい。
ถ่านชีวภาพที่ผลิตจากเศษวัสดุทางการเกษตร และก็อุตสาหกรรม
100 グラム入るわ。
ซึ่งมีคุณสมบัติดีเลิศในการเป็นแหล่งพลังงาน ความพิเศษของถ่านชีวภาพนี้คืออะไร
すごいですね。
เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ
パワー的にも普通の、
ถ้ามนุษย์เราใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งต้องอาศัยการทับถมจากซากพืชซากสัตว์เป็นเวลานานกว่าล้านปี
石炭よりも、もういいし、1.5倍ぐらい。
เพื่อให้กลายเป็นแหล่งพลังงาน แต่ถ่านชีวภาพนี้ให้พลังงานได้มากกว่าถ่านหินถึง 1.5 เท่า แต่ใช้เวลาผลิตแค่เท่าไหร่ดีคะคุณฟูจิ
นี่ใช้เวลาประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะครับออกมาเป็นอย่างนี้ ธรรมดาพวกนี้จะเป็น พวกขยะเป็นที่สิ่งที่ไม่ใช้แล้ว กลายเป็นสิ่งที่ใช้แล้วเป็นพลังงานทดแทนได้ โอ้โห ไอเดียยอดเยี่ยมเจ๋งๆ
ทำแค่ไม่กี่ชั่วโมง แถมใช้วัตถุดิบที่เป็นขยะจากธรรมชาติ เป็นการสร้างประโยชน์ให้ขยะ จนกลายมาเป็นของมีค่ามหาศาลขนาดนี้ นับว่างานวิจัยชิ้นนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะธรรมดาแล้วการเผาถ่านเพื่อให้เป็นเชื้อเพลิง
はい。はい。はい。
จะต้องใช้ความร้อนมากนะคะ
普通に見えるんですけど。
คือ 300-500 องศาเซลเซียสแต่การผลิตถ่านชีวภาพของอาจารย์ท่านนี้ใช้ความร้อนเพียง
はい。何なんですか、これは。どんなにもう言えないなら
180 องศาเซลเซียส
了解しました。
ก็ได้ถ่านที่คุณภาพสูงกว่าถ่านทั่วๆไป
ただ、言える程度例えば、
ความลับของการผลิตถ่านชีวภาพคืออะไร
特殊なものでとか、いろいろ
ฟังต่อไปค่ะ
言わなくてอาจารย์ฮะกำลังจะเล่นกลให้พวกเราดูนะครับ ในท่อนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ何もないですね本当にไม่มีอะไรเลยนะ何もないですねはいこれを入れてกำลังใส่เข้าไปนะครับ ใส่ฝาอันนึงนะครับ แล้วก็นี้ก็ใส่ฝานะครับแต่ ใส่เข้ามาอย่างนี้ ดันเข้าไปนี่ก็ออกมา ดึงก็ตามมาหมายถึงอะไร หมายถึงว่า energy พลังงานทั้งทุกอย่างครับ จะอยู่ในนี้ไม่เล็ดลอดไม่ถูกส่งออกมานะครับ มันหมายถึงว่าท่อนี้มีความปิดสนิทมากครับ ไม่ทำให้ energy หรือพลังงานเล็ดลอดออกมาครับ
วัสดุที่จะสามารถนำมาทำถ่านชีวภาพจะเป็นอะไรได้บ้าง คำตอบคือ วัตถุดิบเหลือทิ้งในธรรมชาติใช้ได้ทั้งนั้นค่ะ เช่น แกลบ เศษไม้ เปลือกไม้ ฟางข้าวเป็นต้น
ทดลองอยู่เลยครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วสามารถนำมาทำเป็นถ่านหินชีวภาพได้นะครับในความดันเท่าไหร่ แล้วก็ความชื้นเท่าไหร่กำลังค้นคว้าวิจัยอยู่ครับบอกว่าแต่ปัจจุบันนี้ทำได้เกือบหมดนะครับ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องพืช ไม่ใช่แค่ใบไม้ใบหญ้าอย่างเดียวนะ พลาสติกก็มาทำได้ด้วย เขาเลยค่ะตอนนี้เขาก็เป็นผงๆนะครับ นี่บอกว่าเป็นอะไรเป็นผงของใบไม้นะฮะธรรมดาเลยใบที่มันเป็นผงใบไม้ธรรมดานะครับผมว่าใช้เครื่องป่นเอาเท่านั้นเองไม่มีอะไรครับ
อาจารย์รวบรวมเศษซากพืชเหล่านี้มาจากหลาย
ต้ น
ๆ ประเทศค่ะ และพบว่าสิ่งที่นำมาทำถ่านชีวภาพได้ดีที่สุดก็คือ
เอาต้นยางนะฮะ
วัตถุดิบในญี่ปุ่นนี่เองสิ่งนั้นก็คือเปลือกของเมล็ดโซบะค่ะ
ที่ ไม่ใช้นะครับ เอามาป่น
เพราะมีความเหมาะสมทุกอย่างที่สนับสนุนองค์ประกอบ
ก็นี่เป็น มัน
3 อย่าง
ไม่มี
ในการผลิตถ่านชีวภาพก็คือ
それが聞いたら
ความชื้น
ถาม
แรงดัน และก็อุณหภูมิค่ะ
じゃあ本来はそうできないけど
มาถึงตอนนี้อาจารย์จะสาธิตการผลิตถ่านชีวภาพให้เราดูกันสดๆ
先生もご苦労されてこうครับ
เลยค่ะ
ヤシヒゲパームっていうんですかเขากำลังเตรียมนะฮะนี่คืออะไรก็คือแบบเป็นต้นปาล์มที่มาจากมาเลเซียนะครับ เอามาวางไว้นี้ครับกำลังวัดกรัมจะเอามาใส่ในท่อเมื่อสักครู่นี้ครับ เพื่อที่จะทำถ่านชีวภาพเลยนะครับ แค่นี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นถ่านชีวภาพได้ต้องผสมอะไรใส่สารเคมีอะไรหรือเปล่านะบอกว่าไม่ใช่เลยเอาแค่นี้ก็สามารถทำได้แล้วเจ้านายชมัสไม่มีการ
วิธีการทำดูเหมือนไม่ยากนะคะ แค่นำเศษปาล์มใส่ลงไปในท่อโลหะ
ใส่อะไรในนี้
แล้วก็นำเข้าเครื่อง อัดด้วยแท่งโลหะอีกชิ้น จากนั้นอัดแรงกดลงไป
で
ซึ่งเป็นแรงกดเป็นตันๆเลยนะคะ
これ4トン。
แล้วก็เพิ่มความร้อนให้ถึง 100 องศาเซลเซียสหลังจากนี้อีกประมาณ 1 ชั่วโมงผลจะออกมาเป็นอย่างไร
นี่ครับความดันก็คือ 2 3 トン
ต้องรอดูกันค่ะ
แค่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งโอ้ ง่ายนิดเดียวแค่ชั่วโมงเดียวรอได้อยู่แล้วครับ
ใกล้จะได้เห็นถ่านชีวภาพแบบร้อนๆกันแล้วค่ะ
โอ้これ มันไปออกมาเป็นอย่างนี้นะ โอ้ เห็นไหม นี่แหละ ถ่านชีวภาพ ซึ่งออกมาจากเตาสดๆร้อนๆครับเขาทำให้เย็นแล้วนะครับก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ กลิ่นเป็น แบบ แกบนะฮะเป็นแบบมะพร้าวบ้านเรานะครับจับหน่อยใช่ไหม
ได้ถ่านชีวภาพออกมาแล้ว เราจะเชื่อว่าให้พลังงานได้ดีขนาดไหน ก็ต้องนำไปทดสอบเผาไหม้เทียบกับไม้ธรรมดากันค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับ เห็นตอนนี้เราเห็นอยู่ในห้องวิจัยนะครับไบโอโคกนะครับถ่านชีวภาพเนี่ยนะฮะ เป็นประโยชน์จริงใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับแน่นอนอาจารย์บอกปัจจุบันนี้ฮะเอามาเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้นะทำเหล็กกับรถยนต์ครับหล่อหลอมโครงรถยนต์อยู่ครับตัวนี้มีพลังงานมากกว่า ไม่สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาให้ในโลกนี้ครับทำให้นะ อากาศก็ไม่สกปรกแล้วก็ได้พลังงานเยอะกว่าด้วยครับ
พูดไปพูดมาก็มีแต่ข้อดี แล้วจะไม่มีข้อเสียบ้างเลยเหรอ มีแน่นอนค่ะ ข้อเสียก็คือหาขยะตามธรรมชาติยังไม่ได้มากพอค่ะ แต่พยายามกันมาถึงขั้นนี้แล้ว ปัญหาแค่นี้คงผ่านไปได้แน่
โอ้โห จากรายการดูให้รู้เนี่ย เรื่องมหาวิทยาลัยวิจัยไม่ง้อเงิน น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ครูพี่นุ่น
ใช่แล้วค่ะครูพี่แนทว่าแต่น้องๆทราบไหมคะคำว่าวิจัย ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไร คำว่าการวิจัยหรืองานวิจัยนะคะน้องๆ ภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า research เป็นคำนามนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น This research shows that the disease is caused by bad nutrition แปลว่างานวิจัยชิ้นนี้นะคะ แสดงให้เห็นว่าสาเหตุของโรคนี้นะคะ เกิดจากโภชนาการที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ น้องๆเห็นไหมคะคำว่า research นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่าการวิจัยหรืองานวิจัยนั่นเอง
และคำว่า research นะคะ ถ้าเราเติม suffix er เข้าไปข้างท้ายค่ะ ก็จะกลายเป็นคนนั่นเอง คำว่า researcher เป็นคำนามแปลว่านักวิจัยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น she is a researcher in this field เธอเป็นนักวิจัยในสาขาวิชานี้ น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า researcher เป็นคำนามแปลว่านักวิจัยค่ะ
ถ้าจำได้แล้วเรามาเล่นเกมกันค่ะน้องๆ ถ้าครูพี่นุ่นจะพูดว่า เขาทำงานวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็ง ภาษาอังกฤษจะพูดว่า He is engaged in cancer ใช้อะไรดีคะ ระหว่าง research หรือ researcher ติ๊กตักติ๊กตักใช้อะไรดีนะ ถูกต้องนะคะ ใช้คำว่า research นั่นเองค่ะ He is engaged in cancer research แปลว่าเขาทำงานวิจัยเกี่ยวกับโรคมะเร็ง น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า research นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่างานวิจัยนั่นเอง
แล้วถ้าครูพี่แนทต้องการจะพูดว่า เธอทำงานเป็นนักวิจัย เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษกันว่ายังไงดีคะน้องๆ She works as a ใช้อะไรดีคะ ระหว่างคำว่า research กับ researcher ใช้อะไรดีนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องนะคะ น้องๆต้องใช้คำว่า researcher นั่นเองค่ะ เพราะคำว่า researcher เป็นคำนามแปลว่านักวิจัยค่ะ She works as a researcher เธอทำงานเป็นนักวิจัย น้องๆ เห็นไหมคะคำว่า researcher เป็นคำนามแปลว่านักวิจัยค่ะ
โอ้โห วันนี้เราก็ได้เติมพลังอังกฤษกับรายการ English Level Up กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ถ้า Level Up กันแล้วนะคะน้องๆ เรามาทวนกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราได้เติมพลังกันเรื่องอะไรบ้าง คำแรกนะคะคือคำว่า differ นั่นเองค่ะ differ เป็น verb แปลว่าแตกต่าง ข้อที่ 2 นะคะคือคำว่า difference ลงท้ายด้วย ence เป็นคำนามค่ะ แปลว่าความแตกต่าง
คำที่ 3 นะคะ different ลงท้ายด้วย ent ค่ะ เป็น adjective แปลว่าแตกต่างค่ะ และคำสุดท้ายคำที่ 4 ค่ะ differently ลงท้ายด้วย ly เป็น adverb นะคะ จะแปลว่าแตกต่าง หรือว่าอย่างแตกต่างค่ะ และการถามสภาพอากาศนะคะ เราจะใช้คำว่า what is the weather like หรือ how is the weather เป็นการถามสภาพอากาศได้ทั้งสองคำค่ะ
Research เป็นคำนามค่ะ แปลว่าการวิจัยหรืองานวิจัย ส่วนคำว่า researcher เป็นคำนามค่ะ แปลว่านักวิจัย โอ้โห วันนี้เราก็ได้เติมพลังอังกฤษกับรายการ English Level Up กันไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ถ้า Level Up กันแล้วนะคะ น้องๆ ก็ต้องหมั่นทบทวนบทเรียน แล้วก็ต้องท่องศัพท์กันอย่างเป็นประจำกันด้วยนะคะ
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูพี่แนทกับครูพี่นุ่นมีสำนวนจะมาฝากค่ะ คือสำนวนที่บอกว่า see eye to eye ที่แปลว่าเห็นพ้องต้องกัน ยกตัวอย่างเช่น We have never seen eye to eye about this matter.
แปลว่าเราไม่เคยเห็นพ้องต้องกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ และน้องๆ สามารถกลับมาพบกับรายการ English Level Up กันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
English Level สวัสดีค่ะ